ประตูเลื่อนบานพับฝืดมีเสียงดัง แก้ได้ด้วยสเปรย์น้ำมันหล่อลื่นตัวนี้ นี่ก็เป็นสเปรย์น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ BGK ที่สามารถเอาไปใช้ฉีดหล่อลื่นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นล้อเลื่อนประตู บานพับที่ขึ้นสนิม โซ่รถมอเตอร์ไซค์ มันสามารถเอาไปฉีดหล่อลื่นชิ้นส่วนอะไรก็ได้ เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของน้ำมันซิลิโคนผสมอยู่ ซึ่งมันจะช่วยหล่อลื่น เคลือบผิว และป้องกันการเกิดสนิมได้ด้วย แล้วถ้ามีใครสงสัยว่าเวลาใช้งานมันจะกัดสีรถไหม โดยผมจะทดลองใช้กระดาษทิชชู่เอามาขัดถูตรงที่ฉีดน้ำมันไว้ ปรากฏว่ามันจะมีคราบสีดำติดออกมานิดหน่อย มันน่าจะเป็นคราบฝุ่น และเพื่อความแน่ใจ ผมจะลองฉีดใส่รถสีส้มดู แล้วใช้กระดาษทิชชู่เอามาขัดถูเหมือนเดิม แล้วเราจะเห็นว่ามันไม่มีสีส้มติดออกมา แบบนี้เราก็มั่นใจได้เลย สเปรย์น้ำมันหล่อลื่นตัวนี้ มันไม่กัดสีผิวรถแน่นอน และที่สำคัญมันไม่มีอันตรายต่อผิวของเราด้วย เวลาโดนมือมันก็จะรู้สึกเย็นๆลื่นๆ ไม่เป็นอันตรายครับ แต่ทางที่ดีพยายามอย่าให้โดนมือจะดีกว่า แล้วระวังอย่าให้สเปรย์เข้าตาด้วยครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายๆ อย่างแรกให้เราเขย่าขวดก่อนใช้งานทุกครั้ง จากนั้นก็ไปฉีดใช้งานได้เลย เอาไปฉีดตรงที่เราต้องการจะหล่อลื่น แล้วทิ้งไว้ประมาณ สาม นาที เพื่อให้น้ำมันไหลเข้าไปให้ทั่วผิว ส่วนน้ำมันที่มันไหลเลอะเทอะแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดได้ครับ วิธีใช้ก็มีแค่นี้เองครับ แล้วถ้าต้องการจะฉีดน้ำมันเข้าไปในร่องเล็กๆ ก็ให้เรายกหลอดฉีดขึ้นมา แล้วเอาไปแหย่ฉีดตามร่องเล็กๆได้ สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจมาก สเปรย์น้ำมันมีกลิ่นหอม แทบจะไม่มีกลิ่นของน้ำมันอยู่เลย ทำให้หมดปัญหาเรื่องกลิ่น เวลาที่เราเอาไปฉีดใช้งาน ส่วนขนาดความจุสเปรย์น้ำมันหล่อลื่นจะมีปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ขวดหนึ่งใช้งานได้นานอยู่ พิสูจน์สเปรย์น้ำมันหล่อลื่น BGK ใช้ได้ผลจริงไหม เรามาดูผลลัพธ์ก่อนใช้และหลังใช้กันครับ ก่อนใช้เวลาเปิดปิดประตูมันจะมีเสียงดังมาก ฉีดสเปรย์น้ำมันหล่อลื่นทิ้งไว้ สาม นาที หลังใช้เปิดปิดประตูได้ไม่มีเสียงดังแล้วครับ ก่อนใช้ที่วางพักเท้ามันฝืดมาก แล้วมาฉีดสเปรย์น้ำมันหล่อลื่นทิ้งไว้ สาม นาที หลังใช้พับเก็บที่วางพักเท้าได้ง่าย ไม่มีความฝืดแล้วครับ ก่อนใช้บานพับประตูห้องมีเสียงดัง ฉีดสเปรย์หล่อลื่นทิ้งไว้เหมือนเดิม หลังใช้ประตูห้องไม่มีเสียงดังเอียดอาดแล้ว ก่อนใช้ล้อของสเก็ตบอร์ดฝืดมาก แล้วมาฉีดสเปรย์หล่อลื่นทิ้งไว้ หลังใช้ล้อมีความลื่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ แบบนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าสเปรย์น้ำมันหล่อลื่น BGK มันช่วยหล่อลื่นได้จริง แล้วเขาบอกว่าสเปรย์ตัวนี้มันช่วยกำจัดคราบสนิมได้ด้วย เรามาพิสูจน์ดูกันครับว่ามันกำจัดคราบสนิมได้จริงไหม โดยผมจะฉีดน้ำมันไปที่วงล้อรถจักรยานในส่วนที่เป็นสนิม แล้วเอาแปรงมาขัดทำความสะอาดดู ปรากฏว่าคราบสนิมมันหลุดออกจริงครับ แต่ถ้าเป็นคราบสนิมที่มันฝังลึก คราบก็จะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ สรุปได้ว่าสเปรย์น้ำมันหล่อลื่น BGK มันช่วยหล่อลื่นและกำจัดคราบสนิมได้จริงครับ เป็นสเปรย์น้ำมันหล่อลื่นที่ใช้งานง่าย และช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับอุปกรณ์ของเราได้ ข้อดีข้อเสีย สเปรย์น้ำมันหล่อลื่น BGK ข้อดีข้อแรก สเปรย์ช่วยหล่อลื่น ช่วยยืดอายุการใช้งาน และช่วยกำจัดคราบสนิมได้จริง ข้อดีข้อสอง สเปรย์มีกลิ่นหอม ไม่เหม็นกลิ่นน้ำมัน ข้อดีข้อสาม สเปรย์ไม่กัดสีรถและไม่กัดผิวหนัง ข้อดีข้อ สี่ ใช้งานง่าย มีหลอดฉีด ฉีดเข้าไปในร่องลึกๆได้ ส่วนข้อเสียข้อแรก หลังใช้งานจะมีคราบน้ำมันไหลหยดทุกครั้ง ทำให้ต้องคอยมาเช็ดทำความสะอาด ข้อเสียข้อ สอง หัวฉีดไม่ค่อยแน่นหนา เวลาใช้งานจะมีน้ำมันไหลหยดเปื้อนลงมา และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสีย สเปรย์น้ำมันหล่อลื่น BGK ส่วนถ้าใครสนใจ พิกัดอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์